สวัสดีครับ ผมบึงจาก ห้าสิบสาม มอเตอร์ แนะนำรถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เลขไมล์อยู่แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเอง มากับสีเทาเงางามตาแตก คันนี้เป็นเจ้า Isuzu D-Max นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า เกียร์ธรรมดา หก สปีด เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ คันนี้แต่งทรงลงล้อมาเรียบร้อย สไตล์ยีราฟแคระ ใครหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดนะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับ ทั้งภายนอกภายในสวยงาม และที่สำคัญราคาไม่แพงเลย คันนี้เปิดขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ปรึกษาได้ รถเราจอดอยู่ที่แถวเดอะมอลล์บางแค ถนนกาญจนาภิเษก รายละเอียดต่างๆของตัวรถจะลงไว้ใต้ description ของคลิปนี้นะครับ หรือหากท่านใดอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม เก้า สี่ สาม ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด หรือแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ ไลน์ แอท ห้าสิบสาม มอเตอร์ ผมสัญญาว่าจะรอตอบคำถามทุกท่านอย่างใจเย็น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นำรถดีๆ มานำเสนอให้ท่านได้นำมาเลือกใช้เป็นเจ้าของกันนะครับ